อิ้วเมี่ยนยกน้ำชานะครับ ช่วงนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ
ยกน้ำชานะคะ เดี๋ยวจะมีการยกน้ำชาให้กับแขกนะคะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้การแสดงปี่กลองนะครับ ก็ได้บรรเลง แล้วก็ขบวนต่างๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็จะได้เคลื่อนขบวนออกไปนะครับ ก็จะมีทั้งธงชาตินะครับ มีทั้งธงสัญลักษณ์ แล้วก็มีป้ายพี่น้องอิวเมียนที่มาจากต่างประเทศ มาจากต่างจังหวัดมากมายครับ วันนี้งานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์ อิ้วเมี่ยนโลกครั้งที่ 6 จังหวัดพะเยาครับ
Dangh mbuo yietc cuotv dorh jienv geh dorh jienv wuov baaix cuotv mingh naaic, dangh mbuo aengx yietc zungv aengx gapv jienv hnyouv bieqc naaiv gu'nyuoz oc.
ครับในช่วงนี้ก็คงจะได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะได้เข้าสู่พิธีการในช่วงนี้ครับ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรี ครับ
ก็เป็นการทำความเคารพ
ในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ทำความเคารพที่ให้ท่านให้เกียรตินะคะ มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ท่านรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะให้เกียรติในการกล่าวต้อนรับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมกับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ใช้โอกาสเมื่อสักครู่นี้ในการแนะนำอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านโชคชัย วิเชียรชัยยะ รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็ยังมีท่านนภาพร เมฆาผ่องอำไพ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับเก้าอี้นิดนึงครับ
Aengx jiex daaih dangh mbuo nyei ผู้ว่า กล่าวต้อนรับท่านธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ
กราบเรียนท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จังหวัดพะเยามีความยินดีที่มูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทยได้ให้เกียรติจังหวัดพะเยา มาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก อีกทั้งกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังได้คัดเลือกให้มหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก เป็นหนึ่งใน6เทศกาลประเพณีที่กระทรวงวัฒนธรรมจะยกระดับ สู่ระดับชาติและนานาชาติ ประจำปี 2567 และได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มากล่าวปาฐกถาพิเศษและให้กำลังใจเครือข่ายอิวเมียนจากทุกจังหวัดและทุกประเทศในวันนี้ จังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่ มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตกาลจะเห็นได้ว่ามีโบราณสถานอยู่เป็นจำนวนมาก เดิมชื่อภูกามยาวหรือพะเยา มีประชากรทั้งสิ้นในปัจจุบันนี้ 458,000 คนเศษ แบ่งการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ โดยจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ 11 ชาติพันธุ์สำหรับอิวเมียนตั้งถิ่นฐานอยู่ใน 7 อำเภอ จังหวัดพะเยาได้แก่อำเภอเมือง อำเภอเชียงคำ เชียงม่วน ภูซาง ดอกคำใต้ ปง และอำเภอแม่ใจ ในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาร่วมมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิวเมียนโลกในครั้งนี้ ผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้เที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา อาทิเช่น การชมวิถีชาติพันธุ์หมู่บ้านปางกุเลาะอำเภอแม่ใจ หมู่บ้านผาช้างน้อย อำเภอปง วัดศรีโคมคำ วัดติโลกอาราม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่นกวานพะเยา และสถานที่อื่นๆอีกมากมายในจังหวัดพะเยา กระผมขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และขอให้ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดพะเยาอย่างมีความสุข และเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ
ใบประจางโอ้อยู่สู้ใบประจาง
ครับต้องขอขอบคุณท่านรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับที่ให้เกียรติเป็นตัวแทนของ ชาวพะเยาและก็ตัวแทนของเจ้าของงานนะครับได้กล่าวต้อนรับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับคณะและก็ท่านผู้มีเกียรติโดยเฉพาะพี่น้องอิวเมียนจากต่างประเทศและในประเทศนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติในการพบปะพี่น้องอิวเมียนและให้เกียรติปาฐกถาพิเศษผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรจากขุนเขาสู่ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
Aengx jienv ninh aengx dangh mbuo muangx wuov ท่านประธานร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า faaux daaih taux mbuo gorngv deix waac bun mbuo, gorngv taux mbuo nyei cun-gaengh nyei jauv-louc oc.
เราก็จะมีคณะปี่กลองนะครับ ที่ให้การต้อนรับท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกสักครั้งนะครับ
Zaangc mbaix buoz zipv oc.
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านรองปลัดกระทรวง พม. ท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตร ตลอดจนถึงผู้ตรวจราชการ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาเขต 3 ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรองอธิบดีกรม พม. ตลอดจนถึงผู้บริหารที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครทุกภาคส่วนนะครับ พี่น้องข้าราชการที่ทำงานอยู่ในจังหวัดพะเยา และที่สำคัญครับ พี่น้องชาวเอี้ยวเมี่ยนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศครับ สวัสดีครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ร่วมกับมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทยนะครับ หน่วยงานในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายวัฒนธรรม วันนี้เราถือโอกาสจัดมหกรรมสำคัญ เป็นมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลกนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับ มีพี่น้องชาวอิ้วเมี่ยนนะครับ ที่เดินทางมาจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศจีนนะครับ และประเทศอื่นๆ รวมถึงพี่น้องอิ้วเมี่ยนที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดของประเทศไทย ผมในฐานะที่เป็นคนพะเยานะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะครับ ได้กล่าวนำแล้วว่าจังหวัดพะเยาเรายินดีต้อนรับพี่น้องชาวอิ้วเมี่ยนนะครับ ที่ให้เกียรติจังหวัดพะเยาในการจัดมหกรรมนะครับ วัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลกในครั้งนี้ ซึ่งจะจัดงานระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ ของทุกปี ดังนั้นวันนี้ จังหวัดพะเยานะครับในฐานะเป็นคนพะเยา ก็ขอต้อนรับพี่น้องชาวอิ้วเมี่ยนนะครับ ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวที่เดินทาง มา จัดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่จังหวัดพะเยาของเรานะครับ จังหวัดพะเยาของเราก็อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้กล่าวเมื่อสักครู่ เป็นจังหวัดที่ มีพี่น้องชาวจังหวัดพะเยากว่าแสนชีวิต ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายประเพณี และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ทุกวันนี้เราแทบจะมองไม่ออกว่า คนจังหวัดพะเยา ประกอบไปด้วยชาติพันธุ์ใดบ้าง เพราะเราไม่สามารถจำแนกหรือแยกได้เลยว่า คนนั้นเป็นชาติพันธุ์ม้งอิ้วเมี่ยน คนพะเยา ตั้งแต่ถิ่นกำเนิด คนพะเยาที่มีเชื้อสายจีน
นี่มีสื่อหลายสื่อเลยครับ มาช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ
นะครับ เราไม่สามารถจำแนกได้เพราะว่าคนพะเยาเราไม่แยกไม่แบ่งกลุ่มว่าพวกท่านมีถิ่นฐานมีชาติกำเนิดมีชาติพันธุ์มาจากแหล่งใด เราคือคนพะเยา ผมก็อยากจะเห็นให้คนไทยทั่วประเทศนะครับ ได้เอาจังหวัดพะเยาเป็นเยี่ยงอย่าง เราให้ความสำคัญกับทุกท่านทุกครอบครัว ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ในขณะที่คนไทยนะครับ ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตามหากเรามีความรักความสามัคคี สังคม ภายในประเทศก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ พวกเราทุกชาติพันธุ์เราก็มีญาติพี่น้อง นะครับเพื่อนสมาชิกเพื่อนสนิทมิตรสหายอยู่ทั่วโลก ดังนั้นจากกลุ่มจังหวัดเล็กๆกลายเป็นทั่วประเทศไทยกลายเป็นขยาย ไปยัง นะครับมวลมนุษยชาติทั่วโลก ทำให้สังคมโลกเป็นสังคมที่น่าอยู่ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจนเกิดสงครามอย่างหลายๆประเทศ วันนี้นะครับถือว่าผมได้รับเกียรติอย่างมหาศาล อย่างพี่น้องชาวชาติพันธุ์คนพะเยา ท่านก็รู้จักผมดี ผมรักและชอบที่จะเดินทางไปเยี่ยมเยือนท่าน ถึงถิ่นฐานของท่านถึงแม้ว่า นะครับ จะอยู่ไกลขนาดไหนนะครับผมก็จะไป เพราะผมรักพี่น้องชาติพันธุ์ และเป็นโชคดีนะครับที่ผมได้ รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร มีองค์กรหนึ่งครับ ที่เป็นองค์กรดูแลพี่น้องชาติพันธุ์ หรือพี่น้องที่พำนักอาศัยอยู่ในพื้นที่สูง ตัวย่อเราเรียกว่าสวพส หรือถ้าเป็นชื่อเต็มๆเราเรียกว่าสถาบัน พัฒนาและวิจัยพื้นที่สูง พี่น้องครับ ทุกวันนี้ในประเทศไทยเรามีกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ที่อาศัยอยู่แต่ละกลุ่มหมู่บ้าน แต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดรวมกันแล้วกว่า 4,800 กลุ่มหมู่บ้าน ผมในฐานะที่กำกับดูแล สถาบันพัฒนา และวิจัยพื้นที่สูง ได้สั่งการให้ ผู้อำนวยการสถาบัน ให้ความสำคัญในการพัฒนา คุณภาพชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ เรามีงบประมาณที่เราจัดสรรในการพัฒนาคุณภาพชีวิต การส่งเสริมอาชีพ ที่สำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะพูด นั่นคือการส่งเสริมการทำอาชีพภาคการเกษตรที่มีความยั่งยืน ซึ่งจะต้องนำนะครับซอฟต์พาวเวอร์นะครับเข้ามาผสมผสาน ความเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ เป็นสิ่งสำคัญ การแต่งตัว วัฒนธรรมการแสดงออก ซึ่งเป็นสิ่งที่ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างให้ความสนใจ ขณะเดียวกันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนถึงโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ต่างก็ให้ความสนใจ ที่จะผลักดันความเป็นอัตลักษณ์ ความเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ ผสมผสานกับการประกอบอาชีพภาคการเกษตรที่มีความยั่งยืน บัดนี้ โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้ขับเคลื่อนจนกลายเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในโครงการหลวง กว่า 2,400 กลุ่มหมู่บ้าน และที่ยังเหลืออยู่อีกประมาณ2กลุ่ม 2,000 กว่ากลุ่มหมู่บ้าน ผมได้มอบนโยบายว่า สวพสหรือสถาบันพัฒนาและวิจัยพื้นที่สูง จะต้องมีการขับเคลื่อนพัฒนา คุณภาพชีวิตแนะนำอาชีพนะครับซึ่งในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรามีทั้งหมด 22 องค์กร ประกอบไปด้วย 14 กรม 1 สำนักงานปลัด 4 รัฐวิสาหกิจและ 3 องค์กรมหาชน สถาบันพัฒนาและวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเป็นองค์กรมหาชนที่อยู่ภายใต้การ กำกับดูแลของผม ดังนั้น คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ กับการเกษตร จะต้องเป็นสิ่งที่ควบคู่กัน ในเวลานี้โครงการสำคัญสำคัญที่เป็นโครงการพื้นที่โครงการของพระราชดำริกลายเป็นโครงการหลวง คณะองคมนตรี หลายๆท่านหลายๆองค์ต่างก็เดินทาง ไปเป็นผู้แทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงไปพัฒนาพื้นที่ต่างๆร่วมกับกระทรวงเกษตร เราจะบูรณาการทั้ง 22 องค์กรของกระทรวงเกษตรและกระทรวงพม.กระทรวงวัฒนธรรมตลอดจนถึงกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้อง โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกท่านพี่น้อง อิวเมียนครับ เราขอยืนยันว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านให้ความสำคัญกับพี่น้องชาติพันธุ์ทุกกลุ่มทุกเผ่า ไม่ว่าจะอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศ ท่านได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและทุกกระทรวงตามที่ผมได้กล่าวนำไป ให้ความสำคัญในการพัฒนาโดยนำซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ